โอเคครับผมก็กราบสวัสดีด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง GNI Channel นะครับผมกลับมาอยู่ในเกมนี้นะครับผมที่กำลังฮิตอยู่ตอนนี้นะครับผมก็คือ Among Us นะครับผมโอเคนะครับผมวันนี้นะครับผมก็เป็นคลิปย้อนหลังนะครับผมที่ได้ stream มานะครับในแอป Omlet นะครับผมแล้วก็มีน้องๆเนี่ยโอ้โหเยอะแยะมากมายนะครับผมเข้ามาแจมนะครับผมแล้วก็พี่ก็ได้คัดลอกในแบบว่าเออเอาย้อนหลังแบบ เอ่อรอบที่แบบเขาแบบว่า <laughs> มันวุ่นวายนิดนึงนะครับผมเพราะว่าเด็กเด็กเล่นกันทั้งนั้นเลยนะครับเด็กแบบเด็กกระปอกอะไรประมาณนี้ <laughs> ก็เป็นการเกมนี้นะครับผมก็จะง่ายๆนะครับผมก็เป็นเกมที่ต้องเอาชีวิตรอดบนยานนะครับผมทำภารกิจเพื่อจะซ่อมยานนะครับผมแล้วก็หาศัตรูนะครับ หรือว่าหาฆาตกรนะครับผมที่มีอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นหนึ่งคนสองคนสามคนนะครับผมแล้วแต่คนสร้างนะครับนี่คือหา พอหาครบเนี่ยเราก็จะทำภารกิจสำเร็จนะครับ ก็คือจะผ่านนะครับผม ซึ่งโอ้โหนี่น้องๆนี่คือแบบเก่งมากนะครับผม <laughs> ตอแหลเก่งมากนะครับผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะครับ ก็ยังไงก็ถ้าชอบนะครับ หรือว่าอยากให้เล่นอีกเนี่ยก็คอมเมนต์ไว้ใต้ล่างนี้เลยนะครับผม แต่ว่าอยากจะดูไปล่าว่าจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวไปลองดูกันเลยดีกว่านะครับผมเพื่อไม่ให้การเสียเวลาปะไปดูกันเลยดีกว่าเขาเล่นกันยังไงนะครับผม พี่ก็เล่นไม่เป็นนะ
ไม่ขอเป็นขอเป็น
ไม่ได้เป็นนะฮะจังหวะนี้
โอ้ไม่ได้เป็นอีกโอ้ย
โอ้ยไม่ได้เป็นอ่ะ
เสียดายจังเสียดายจังไม่ได้เป็น
โอ้ ไม่ชอบ
โอ้ได้เป็นว่ะ
ปิดไมค์เถอะ
ใครอยู่ใกล้กูแล้วกูฆ่าทิ้ง
เฮ้ยผมเราเป็นเทสให้ดู
เฮ้ยกดกดกดเลยปิดไมค์ด้วย
ถ้าผมไม่ตายอ่ะ เออผมปิดไมค์ขอโทษที
เฮ้ยห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้ I am safe
หนาวหนาว บอสเป็นคน บอสเป็นคน
เฮ้ย เฮ้ย อย่าเพิ่งเปิดไมค์นะ ห้ามเปิดไมค์ห้ามเปิดไมค์
ลืมลืมลืมขอโทษขอโทษพี่ขอโทษ
เปิดไมค์มันยังไม่ถึงเวลา ปิดไมค์ไปก่อน อะไรวะเนี่ย มันคืออะไรวะ เฮ้ย อันนี้มันคืออะไรวะ กูทำไม่เป็น
มันไม่หารหัส
หารหัสอะไรวะ แล้วรหัสจะเอามาจากไหนอะ ฮะ ต้องไปหายังไงวะ เฮ้ย
อย่างไว เฮ้ยสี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 ดำผมเห็นเดินผ่านหน้า พร้อมพร้อมศพสีเขียว
เจอเจอที่ไหน
ตรงตรงตรงห้องที่กดปุ่มนั่นแหละ
เอาแล้ว
กดปุ่มอ๋อ
เออตรงตรงห้องที่กดปุ่มนั่นแหละเจอ
สีอะไรอ่ะ
อ่า
สีสีอะไร
ที่แบบเป็นกระจกเลื่อนอยู่
สีดำจ๋ายินดีด้วย
ไปกด report
จะไม่สามารถหลบข้าได้
งานต่อแล้วมาแล้วจังหวะนี้
สีดำเป็นพี่ตบต่อหน้าต่อตา
ใคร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 เป็น
ไอ้ดำผมผมผมต้องซ่อมเสร็จปุ๊บเดินลงมาเจอเลย
แต่ว่ามีผมเห็นมีคน
เสื้อเสื้อขาวเสื้อขาวขาวมีมีเหตุผล
อ้าวอ้าวอ้าวโทษมั่วเกียวโทษมั่วเกียว
เอาเสื้อขาวไว้เสื้อไง
รักเลย
ลาก่อย
รักไป
ไป
เห็นไหมเทียบผมยัง
เรียบร้อย
เอ้ยผมไปให้คนที่คุณโหวตอะไม่ใช่คนที่ฆ่าผม
หมุน
คือผมรู้ว่าใครฆ่าคุณ
รหัสไม่รู้
ดีดีบอยทีวีผมรู้ใครฆ่าคุณแล้วผม
ใครห้ามพูดใช่ไหม
ฮะไม่ได้ไม่ได้ รอบแรกห้ามพูดเฉย
ไม่ไม่ฆาตกรฆ่าแล้วใครใครที่โดนฆ่าห้ามพูดใช่ไหม
ๆใช่ใช่ห้ามพูดห้ามพูดต่อ
ผมไม่รู้ผมไปกินไก่ผมไปกินไก่
ห้ามพูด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 
ผมเกลียด
เฮ้ยอันนั้นยิงห้ามพูดใหญ่เลย ต้องด่าอย่างเดียวเอ้ย
พี่มันมีคนหักหลังผมพี่
เฮ้ย เจ็บปะล่ะ
ผมโดนหักหลังภายในพี่ไม่ได้โดน
บวกอ่ะ
อ๋อ
แบบ
พี่ผมเล่นด้วยได้เปล่า
ทั้งๆที่ผมไม่ได้เป็นคนฆ่า
เดี๋ยวพี่สร้างห้อง แปดสิบ คนเลยน้อง มาเลย
เอาแปดสิบคนเลยเหรอ
ใจเย็น
แปดสิบคนเลยแล้วพี่
ที่ไหนที่ไหน
เอามีคนตาย
หารไม่เป็นไรนะหาร เราจะเป็นวิญญาณด้วยกัน
คนทรยศสู้ตายคนทรยศไว้ลายขี่ควาย
ที่ไหนที่ไหน
พี่ พี่ผมไหว้สีส้มอ่ะพี่ผมไหว้สีส้มแน่นอนเลยอ่ะ
สีสีสีส้มพี่เขานะสีส้มพี่เขานะ
สีส้มก็กูดิ
เฮ้ยบางครั้งว่ามันไม่ใช่กันได้หรอก
เออ
กูยังหากูยังหารหัสไม่ได้เลย ไม่ได้กดอะไร กูยังไม่รู้เลย
เฮ้ยเดี๋ยวไอ้ไอ้
เป็นคนที่
หนึ่งถึงสิบครับ
พี่ครับ
คิดว่าเป็นคนที่หักหลังผม
โหวตไลค์โหวตไลค์
รู้แต่ว่าแต่ว่าพิมพ์อ่ะ พิมพ์พี่เห็นเมื่อกี้อยู่ เดินมาพี่อยู่
พี่ครับ พี่พวกพี่โหวตในกันผมจะได้โหวตตาม
ใครวะ
พี่โหวต
มันมีหนึ่งถึงสิบอะคือให้พี่
พี่ก๊อฟ ผมผมไม่เกี่ยว
เรียงบทกันนะ
พี่
พี่ผู้ขายก็ดี
พี่พี่พี่โหวตพี่โหวตในกัน
โหวตใครโหวตใคร
ห้ามยุ่งกับผมอ่ะ
ผมไม่รู้ผม
ไอแดงโหวตกูทำไมเนี่ย
ไอ้ไอ้เหลืองโหวตกูทำไม
เริ่มแล้วเริ่มเริ่ม
ผมว่าไอ้สีฟ้าแน่นอนเลยอ่ะโดนอ่ะ
เอ้ย
ไม่เป็นไรนะนะโมกับหารเราจะเป็นวิญญาณแค้นด้วยกัน
ปิดไมค์ทุกคน
เอ้ยปิดไมค์ปิดไมค์ปิดไมค์
โอเค โอเค
เฮ้ย พี่ต้องพี่ต้องไปหารหัสก่อนนะ
เออพี่ผมเล่นด้วยได้เปล่า
รอก่อนครับ
ผมเล่นกับพี่ได้เปล่า
แป๊บนึงครับ รอก่อนครับ ยังไม่จบเกม เฮ้ย แกคืนยังไงวะ
เดี๋ยวพี่สร้างห้องเลย เดี๋ยวผมเข้าร่วมด้วย
อันนี้คืออะไรอ่ะ พี่ไม่รู้จัก มันคืออะไรวะ
เดี๋ยวผมไปตาม เดี๋ยวผมไปตามคนที่ฆ่าผมก่อน เดี๋ยวผมไปตามคนที่ฆ่าผมก่อน
คืออะไรอ่ะ ท่อเหรอ อันอันอันนี้รหัสต้องทำยังไงวะ ไม่เป็น
โอ้ยเดินหาเหยื่อใหญ่เลยอ่ะ
พี่ก๊อฟพี่
เดินหาเหยื่อละอย่าเขาเดินหาเหยื่อเดินหาเหยื่อ
ผู้ใดตายเนี่ย
อ้าวผู้ใดตาย
ใบหน่อยขอใบหน่อย
ฟ้าตายจะบอกว่า
วิญญาณแค้นเพิ่มขึ้นอีกแล้ว
เดี๋ยว
ใบว่า
ตายตายตาย
คนคนที่
ตายตาย
คุณคนที่
ห้องไฟฟ้า
คุณไม่คิดถึงเป็น
เออ คนที่คุณไม่คิดถึงแล้วไม่รักด้วย
ลองคิดว่าเดี๋ยวทำไม
สีม่วง
ทำไมแดงทำไมแดงว่ามันขาว
เฮ้ย
พี่ผมว่า
ผม ผมผมอุตส่าห์ไขไขไขก็ดีได้กล้ากล้าหักหลัง
เฮ้ยลองหมดขาวไหม
เจ้ากล้าหักหลังข้าเลยงั้น
ลองลองหมดขาวไหมไม่ใช่
กำลังฆ่าคนบริสุทธิ์
หมดขาวไหมล่ะไอ้
เอ้ย เจ้าเจ้าเจ้าฆ่าดีแล้วถีบเลยงั้นเลยยอมรับไม่ได้
เฮ้ยจะฆ่าได้
เจ้าได้ฆ่าคนบริสุทธิ์
พี่ผมว่าสีเหลืองแน่นอนเลยอ่ะรู้สึก
ของไอ้แดงคืออะไรนะคือขาว
ปิดไมค์ต่อทุกคน
โอ้ไม่มีแล้ว เอาไม่มีใครโดน
เออวิญญาณแค้นเพิ่มขึ้นละ
มาเป็นวิญญาณ
พี่ผมว่าไอ้เหลืองแน่นอนเลยอ่ะ
เฮ้ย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 เงียบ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 
พี่ผมว่าไอ้เหลืองแน่นอนเลย เหลือง
เอ้ยเงียบ
ผมพี่ขอโทษที่ผมพูดดัง
ไม่ใช่ ไอคนที่พูดอยู่เนี่ยเงียบก่อนจะพึ่งอ้ามี
เอาเอากลายเป็นพวกเดียวกันเหรอพี่
เออเราเป็นวิญญาณแล้ว
พี่พี่พี่กลายเป็น
อ๋อรู้แล้วใคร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 เป็นไอเหลืองแน่นอนไอเหลือง
เราเราจะมาบูชาพวกมันกัน
เหลืองจ๋าข้ารู้ว่า
ถ้าอยู่ถ้าลองถามลองถามน้ำตาลดู
ว่าเป็นเจ้า
คืออยู่กับน้ำตาลคืออยู่กับน้ำตาล
กำลังนั่งทำ quest อยู่เลยจากนั้น
ลาก่อนเหลือง
ไม่ไม่ไม่ พี่พี่บอกก่อนนะว่า ห้ามพูดห้ามพูด เราตายแล้วเราห้ามพูด
ไอ้ผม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 ยังอยู่พี่
กลายเป็นวิญญาณของงู
ผม คือไอ้นักสืบผู้ไขคดี
น้ำตาลเป็น
เหลืองไม่โหวตว่ะเหลืองเหลืองไม่โหวตว่ะเหลืองไม่โหวตว่ะ
เรื่องอ่ะกูเองได้ยินไหม่นี่ฮัลโหล
มึงทำกูได้เจ็บแสบ
รีบพูดนะครับรีบพูดนะครับผมจะได้เล่นใหม่
เฮ้ย
เฮ้ยจะรีบไปไหนน้อง
รีบ
ลาก่อน
โอ้โห
ลาก่อนเหลืองข้ารู้ว่า
มาเป็นพยานแค้นกันฆ่าซะ
ถ้าถ้าเจ้าไม่ใช่คือข้าแพ้ เอาแล้วยิบแล้วกดปุ่มให้ทันยิบหายสิบสามวิสิบสามวิ อ่าก
ดเลยกดเลยกดเลย
ไม่พี่ต้องต้องรอสิบสามวิ ไฟดับแล้วเอาเรื่องไง เอ้ยเอ้ยเอ้ย ไอ้ม่วงไอ้ไอ้ม่วงไอ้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 ม่วงไอ้ไอ้ไอ้น้ำตาล นั่นไงจนได้ นั่นไง
เออไอเนี่ยไอเนี่ยฆ่าผมมาคนแรกเลย ไม่รู้เพราะอะไรมันแค้นผมมาเรื่องอะไร
เปล่ามาถึงมึงมึงมึงเป็นคนเดียวเฉยๆแหละ